สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านนะครับเราจะมาดูกันนะครับในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ NAS จากทาง QNAP ในรุ่น TS-431X3 สำหรับเจ้า QNAP นะครับตัว TS-431X3 ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นนะครับที่รองรับดิสขนาด 4 เบนะครับจริงๆตัวเล็กมากนะครับถ้าดูเนี่ยมันโอ้โหเล็กกว่าคืบหนึ่งของผมด้วยนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างเบาอันนี้เคลื่อนย้ายง่ายนะครับแต่ว่าโดยหลักส่วนใหญ่ถ้าเราใช้เป็น NAS เนี่ยในเรื่องของการทำแชร์ไฟล์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ขยับเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่สามารถไปวางไว้บนโต๊ะทำงานนะครับหรือว่าเอาไว้แอบไว้ที่ shelf หนังสือเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ดูดีด้วยนะครับตัว TS-431X3 นะครับโมเดลรุ่นเนี้ยนะครับมันจะมีโมเดลต่อท้ายนิดนึงที่เขียนว่า 4G นะครับก็คือว่าตัวเครื่องมี Memory มาให้นะครับที่เป็นขนาด4 GB นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยสามารถรองรับ Memory ที่สูงสุดถึง8 GB นะครับเพียงแต่ว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยเขามีสล็อต Memory มาให้แค่สล็อตเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยต้องการที่จะอัปเกรด Memory ให้เยอะขึ้นเนี่ยต้องถอดตัว Memory เดิมออกก่อนนะครับแล้วก็ซื้อ Memory ที่เป็นขนาด8 GB เนี่ยแถวเดียวมาใส่นะครับซึ่งตัว Type เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ SODIMM นะครับเป็นสล็อต Memory ขนาดเล็กๆนะครับเหมือน Memory ที่เราใส่ในโน้ตบุ๊กนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้จากทางทีมของ QuickServ นะครับโอเคเรามาดูภาพรวมนะครับตัวเครื่องเนี่ยใช้ CPU ARM นะครับที่เป็นแบบ32 GB นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นแบบ4 core นะครับความเร็วอยู่ที่ 1.7 GHz นะครับ Memory อย่างที่ผมได้เรียนไป4 GB นะครับอัปเกรด Maximum ได้8 GB นะครับตัวสล็อต Hard Disk ด้านหน้านะครับ จะรองรับดิสที่เป็น 3.5 นิ้วนะครับทั้งหมด 4 ช่องนะครับเป็นแบบ Hot Swap ด้วยนะครับสามารถถอดเข้าถอดออก Hard Disk ได้นะครับประเภทของ Hard Disk ที่ใส่ได้นะครับบนบล็อกนี้นะฮะก็จะได้ทั้งที่เป็น Disk Solid State นะครับแล้วก็ดิสที่เป็นจานหมุนนะครับโดยเชื่อมต่อผ่านพอร์ต SATA ทั่วๆไป นะครับปกป้องข้อมูลนะครับด้วยการทำ RAID นะครับจะเป็น RAID 0 1 50นะครับเราสามารถเลือกได้เลยในช่วงของ การทำ configuration นะครับในส่วนด้านหน้าเองนะครับถ้าเราสังเกตนะฮะตรงช่อง hard disk เนี่ยนะครับจะมีในส่วนของตัวล็อกด้วยครับเขาจะมีกุญแจมาให้นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะ ตัวกุญแจนะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงนะครับมีประโยชน์นะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยข้อมูลของเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญเนาะทุกอย่างเก็บลงฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดใช่ไหมครับกุญแจตัวนี้นะครับสามารถที่จะล็อกได้นะครับขันเลยนะครับล็อกได้นะครับทำให้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่สามารถที่จะถอดมาจากหน้าเครื่องได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปกป้องข้อมูลนะครับในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละนะฮะก็ อาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าบล็อกแค่นี้เป็นผมยกไปเลยนะครับไปถอดเอาที่บ้านก็ได้นะฮะในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของสถานะไฟนะครับเป็น status นะครับตรงนี้ถ้าสถานะปกติเนี่ยจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีแดงสีส้มเนี่ยอาจจะต้อง remote manage เข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ LAN นะครับถ้าเชื่อมต่อ LAN อยู่ไฟก็จะกระพริบกระพริบนะครับนะฮะอยู่ตัว USB นะครับก็จะลิงก์กับตัวพอร์ตด้านล่างนะครับพอร์ต USB ตรงนี้นะครับเป็น USB 3 นะครับเราสามารถต่อพวก flash drive นะครับหรือว่า external hard disk ได้นะครับก็สามารถเพิ่มตัว disk space ในการจัดเก็บแบบภายนอกนะครับมีไฟสถานะของ hard disk นะครับทั้ง 3 ลูกทั้ง 4 ลูกนะครับโทษทีครับแล้วก็ปุ่ม power นะฮะนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้ ผมจำชื่อไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าลักษณะก็คือเราสามารถกดนะครับที่จะ copy ข้อมูลนะครับจากภายนอกกับภายในเป็นการ sync ข้อมูลระหว่างกันนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะ นะครับเรามาดูจริงๆเนี่ยตรงนี้นะครับมีเรื่องของสเปคบอกด้วยนะครับสเปคตัวเครื่องนะครับที่เป็นของพวก CPU นะครับแล้วก็ Memory นะครับแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ นะครับด้านข้างเนาะด้านข้างนะครับตรงนี้เป็นเขาให้ตัว QR code มาที่เป็น Service Portal นะครับแล้วก็มีตัว Serial Number ของเครื่องด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะได้ warranty สูงสุดถึง 5 ปีนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ย warranty จะมาไม่ถึง 5 ปีนะครับยังไงก็ลองสอบถามจากทางฝ่ายขายดูก็ได้นะครับด้านหลังนะครับจะมีพัดลม ระบายอากาศนะครับขนาดใหญ่ตัวเดียวอันนี้ผมลองเปิดใช้งานมาแล้วเงียบมากนะครับแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ มีพอร์ตนะครับ network มาให้เรา 3 ประเภทนะครับ พอร์ตด้านล่างสุดนะครับอันนี้เป็นหัว RJ45 ทั่วไป นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่1กิกะบิต นะครับลำดับต่อมานะครับพอร์ตที่2ตรงนี้นะฮะอันนี้เราเรียกว่าพอร์ต multi gig นะครับหลายๆท่านอาจจะเพิ่งได้ยินคำนี้มานะครับจริงๆคำว่า multi gig ก็คือเขาสามารถที่จะวิ่งได้มากกว่า1กิกนะครับขึ้นไปอยู่ที่ 2.5 กิก 5 กิก 10 กิกนะครับแต่นะฮะตัวนี้เป็น multi gig ที่ความเร็วสูงสุดที่ 2.5 กิกเท่านั้นนะครับแล้วก็เลือกใช้ได้นะครับเผื่อว่า ในหน่วยงานของท่านเนี่ยมีตัวสวิตช์นะครับที่ความเร็วมากกว่า1กิกเนี่ยก็ให้เลือกใช้นะครับตัวพอร์ตที่ 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนพอร์ตด้านบนสุดนะครับตัวนี้เราเรียกว่าตัวพอร์ต SFP Plus นะครับตัวนี้นะครับเราก็ต้องมีตัว transceiver นะครับหรือว่าจะเป็นพวกสาย DAC นะครับที่เป็นสายไฟเบอร์ที่ built in ตัว transceiver มาแล้วนะฮะตัวนี้จะมีความเร็วอยู่ที่ 10 กิก นะครับแล้วก็สามารถเอาตัว NAS ตัวนี้ไปเกาะกับพวก core switch นะครับหรือว่าสวิตช์ที่มันมีพอร์ตที่มีความเร็วที่ 10 กิกะบิตได้นะครับผมถือว่าตัว NAS Box ราคาแค่10,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วให้พอร์ตที่ หลากหลายขนาดนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับคือพอร์ต 10 gig เนี่ยใช้งานกับดิสด้านหน้า 4 ลูกเนี่ยของผมถือว่าเหลือเฟือมากๆเลยนะครับการ transfer ไฟล์ไม่ว่าจะเป็นการโอนย้ายข้อมูลนะครับการทำแชร์ไฟล์นะครับหรือว่าท่านจะเอาตัว NAS ตัวนี้นะครับไปเก็บนะครับพวกกล้องวงจรปิดนะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับตัวระบบ management นะครับของทาง QNAP เองเนี่ยเขาก็รองรับนะครับมีแอปพลิเคชันให้เราโหลดมากมายเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราอาจจะมีตัวคลิปนะครับแนะนำวิธีการใช้งานตัว QNAP มาให้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับได้ลองเข้ามาชมจะได้เห็นฟีเจอร์มากขึ้นนะครับในส่วนวันนี้เองเนี่ยเราอาจจะดูแค่ตัว body แล้วก็พอร์ตที่เชื่อมต่อต่างๆนะครับ ขยับมาด้านล่างนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ต USB 3 เหมือนกันนะครับอีก2พอร์ตนะครับแล้วก็ตัว พอร์ตที่เราไว้ต่อกับตัว power adapter นะครับเป็นไฟ DC 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว adapter เลย นะครับอาจจะเป็นตัวนี้นะครับหัวแบบนี้นะฮะแล้วก็ต่อกับตัวสาย AC นะครับเสียบเข้าปลั๊กบ้านได้นะครับตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง นะครับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะแปลงไฟเป็น 12 โวลต์นะครับแล้วก็มี maximum ตัว output ที่ 90 วัตต์นะครับ 90 วัตต์เท่านั้นก็เพียงพอกับดิสทั้งหมดนะครับคราวนี้ในกล่องเขาให้อะไรมาอีกบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของพวกคู่มือนะครับพวก warranty นะครับ พวก installation guide นะครับต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีสายแลนให้ด้วย นะครับ1เส้น นะครับแล้วก็พวกน็อต นะครับพวกน็อตยึดต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีมาให้หมดเลยนะครับรวมไปถึงตัวกุญแจด้วยนะฮะที่ผมได้แนะนำตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับอันนี้เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่อยู่ในกล่องนะฮะ ครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลในส่วนของตัว QNAP นะครับในรุ่น TS-431 X3 ในรุ่นที่มี Memory Built-in มาที่4 GB